ฟรีฟาย ซึ่งวันนี้เราจะมาดันให้ขึ้นแร้งแดงเพราะว่า เห็นนี่ไหมตรงนะ มันอีกตั้งดันอีกรอบเดียวผมก็จะได้ขึ้นแร้งแดงนะ โอเค วันนี้ผมมาดันกับเพื่อนผมคิว โอเคไปเลย ตามสูตร โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่มีอะไรผมแค่ตัดเสียงออกเพราะไม่มีเสียงรบกวน ตามสูตรผมเลยใครที่ดูผมมาตั้งแต่ช่วง EP แรกๆก็จะรู้เลยว่า บอกว่าไม่มีไว้ มันเหลือไหมนี่ ปีนักจะนี้ด้วย โอเคมาต่อ ใครที่ดูผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆจะรู้เลยว่าผมไม่ค่อยซื้อปืนเพราะว่า ถ้าตานี้แพ้ มันจะได้ตาต่อไปจะได้เงิน 1,600 มันก็ไม่ดันไม่ซื้อปืน เอาจริงดิหมอคงยิงโดน มันจะนี่ไปถึงไหน เออ ดีนะ มันไม่ยิงหัวก่อนน่ะ บอกเลยถ้ามันยิงสวนกลับคือตอนนี้ยังไงเพื่อนก็แพ้ โอเค เซตนี้ผมจะมาใช้กับจอห์นที่มันอยู่ก่อน คือฆ่าแล้ว รีกระสุน กด skill ก็ reload เออนั่นแหละ ซึ่งมันบอกเลยใช้กับซองพวกลูกซองมัน แบบขี้โกงขี้โกงมากเลย ใครที่รอพวกเมลอนเพกาว ผมขอร้องรอไปสักพักก่อนได้ไหม ผมหาวิธีแก้เรื่องการอัดวิดีโออยู่ แต่วันนี้เรามาอยู่ฟรีไฟฉะนั้น ตอนนี้ เช็ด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  ไม่มีทางนี้ ตอนเข้าเย็นผมไม่ค่อยกล้าลุยเท่าไหร่เพราะคือแบบ ผมกลัวปิงไง ถ้าปิงขึ้นมาคือมันเจอปัญหาใหญ่มากเลย ก็ยังอย่าบ่มีบ่มี ไม่อะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตัวซ้ายขอเพื่อน ขอไม่ต้อง
โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เกิดเรื่องนิดหน่อย
พี่ไม่ต้องยิงครับพี่ผมขอครับพี่
ทำไมไม่เข้า เออ
เก็บสีครับพี่ขอโทษครับพี่
เนี่ยจะตายอยู่แล้วไม่ใช่ผมไม่ใช่มันนะผมนี่แหละ
Resources here. Resources here.
ผมได้ตึงหลงว่า
Resources here.
ครับ I have money. ขึ้นแร้งแดงครับคือผมต้อง
Thanks.
โอ้เพื่อนเพื่อนจะทำคลิป
Need equipment.
เพื่อน
แป๊บนึงนะ
Resources here.
โอเคท่านผู้ชมที่มันมีเป็นผู้เล่นใหม่อยู่หนึ่ง
Thanks.
แต่ผม
Equipment.
แล้วจัดตินใช่ไหมที่มันมีจัดตินหรือเปล่าผมยิงแล้วมันเป็นขึ้นแสงโล่
ขอแค่ขึ้นแร้งแดงใช่ไหมพี่
โอเคเราจะอย่าไปคิดมาก เราเล่นเอาสนุกสนุก และ
Hit him with senses shockwave.
หัวทอดไข่ หัวทอดไข่หัวร้อนนี่แหละ
Cooldown.
ตั้งไอ้บอล
ไอ้ซองนี้มันมีสะเก็ดระเบิดด้วยที่ผม
ระเบิดมาออกมา
นี่เป็นไงท่านผู้ชมมองถัดออกไหมคือแบบ เมื่อกี้มันอีลุงตรงนั้นก็เลยยิงแล้วมันจะ reload กระสุนให้กด skill มันก็จะ reload กระสุนให้
โอ้ยพี่เล่นตึงเลยอะ
โอเค ตอนนี้ผมจะกลายเป็น คนที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้แล้ว
Resources here.
เซตนี้คือไม่รู้มันเก่าไหมแต่ที่แน่ถ้าผมจำได้มันเก่าอยู่นะ
ผมอยู่ได้ครับพี่
หรือเปล่า
Resources
เพราะว่าไอ้ตัว มันก็ไม่ได้เก่ามากหรอกมันก็
พี่ขอนแก่นใช่ไหม
ก็เรียกว่าก็ถือว่าเรียกว่านานได้อยู่แหละ เรียกว่านานได้ ตั้งแต่ไอ้ตัวผู้หญิงที่มันแบบอะไรนะ
Hit him with senses shockwave.
ทำ damage หรืออะไรนี่แหละ ปรับเปลี่ยนเป็นกด skill แล้วจะได้โล่นั่นแหละตั้งแต่มันเข้ามาเซตนี้น่าจะกี่คน ก็
ตรงประตูหรือ
แต่ผมว่านะมันจะอาจมีมากกว่านี้ก็ได้แล้วเพราะมีตัวใจของคง
ประตูตรงประตูครับ
ตามปืนก่อนมาก่อน
กองไฟไปเลยครับกองไฟ ระเบิดควัน
ยิงหวานพี่ครับ
เย้ เย้ ทุกคนในคลิปนี้เป็นสักขีพยานให้ผม ถึงบางคนบอกว่าแค่คุณยังมีเงินแค่นี้ แต่สำหรับผมก็ถือว่า ดีอยู่เพราะว่า ค่อนข้างขึ้นยากในระดับหนึ่งโอเค ต่อไปก็เป็นเป้าหมาย master งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้จะไม่ยาวมากบ๊ายบาย